สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูอะไรที่ทั้งโหดและเหลือเชื่อสุดๆ มอเตอร์โฮม Lamborghini ปี สองพันยี่สิบหก ใช่ครับฟังไม่ผิด Lamborghini เข้าสู่วงการรถบ้านหรูแล้ว และขอบอกเลยว่านี่ไม่ใช่มอเตอร์โฮมธรรมดาแน่นอนเดี๋ยว เราจะพาไปดูแบบละเอียดทั้งภายนอกสมรรถนะภายในสุดหรูและราคาที่ต้องร้องว้าว เตรียมตัวให้พร้อมครับ เริ่มจากสิ่งแรกที่เห็นก่อนเลย ดีไซน์ภายนอกลองนึกถึงเส้นสายที่ดุดันของรถซูเปอร์คาร์ Lamborghini ที่ถูกขยายออกกลายเป็นรถบ้านยาวเกือบ สิบสอง เมตร ดีไซน์ยังคงความเร็วแอร์และหรูหราในเวลาเดียวกันตัวถังทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ และอลูมิเนียมคอมโพสิต ช่วยลดน้ำหนักและให้รูปลักษณ์ที่ล้ำยุคด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดแบบ matrix ลายวายที่ได้แรงบันดาลใจจากรุ่นริวโทและช่องรับอากาศขนาดใหญ่ที่ใช้งานได้จริงล้อแม็กขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วแบบฟอร์ดพร้อมยางพิเรลีประสิทธิภาพสูงทำให้ดูเหมือน พร้อมลงสนามแข่งตลอดเวลามีสปอยเลอร์ หลังแบบ Active ใช่ครับบนรถบ้าน และปลายท่อไอเสียไทเทเนียมสี่ท่อที่ให้เสียงคำรามเบาๆแม้ขณะจอดที่เปิดประตูเป็นแบบ gullwing สุดล้ำ พร้อมบันไดคาร์บอนไฟเบอร์ที่เลื่อนออกมาอัตโนมัติเมื่อคุณจอดต่อกัน ที่สมรรถนะ ซึ่งบอกเลยว่า Lamborghini ฉีกทุกกฎของวงการมอเตอร์โฮมรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ วี สิบสอง Hybrid ซึ่งพัฒนามาจากซูเปอร์คาร์ของแบรนด์ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวให้กำลังรวมสูงถึง หนึ่งพัน แรงม้าทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรชั่วโมงได้ในเวลาไม่ถึง สี่ ห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถหนักกว่า เก้า ตันส่งกำลังด้วยเกียร์ดูอัลคลัตช์แปด สปีดที่จูนมา เพื่อให้แรงบิดลื่นไหล ในทุกการขับขี่มีระบบช่วงล่างถุงลมแบบปรับอัตโนมัติพวงมาลัยสี่ล้อ และระบบควบคุมแรงบิดแยกแต่ละล้อทำให้การเข้าโค้งบนทางด่วนรู้สึกเหมือนลอย ไม่ใช่ไถลแบบมอเตอร์โฮมทั่วไป เข้ามาภายในกันบ้างครับ ถ้าภายนอกว่าทึ่งแล้วภายในยิ่งไม่ธรรมดาห้องคนขับด้านหน้าถูกออกแบบเหมือนห้องนักบินของเครื่องบินล่องหนหุ้ม ด้วยอัลคันทาราอลูมิเนียมขัด และหนังแท้สุดพรีเมียมมีหน้าจอดิจิทัลเต็มบานที่แสดงทุกอย่างตา งอแต่แผนที่ไปจนถึงระบบควบคุม ด้วยเสียงผ่าน เอ ไอ ผู้ช่วยของ Lamborghini พอเดินเข้าสู่โซนที่อยู่อาศัยความหรูหราขึ้นไปอีกขั้นพื้นเป็นหินอ่อนแบบลอย พร้อมไฟ ambient ซ่อนใต้แผ่นพื้นผนังบุด้วยหนังกลับอิตาเลียนเย็บมือมีครัวแบบเชฟโปรใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าตู้ไวน์และเครื่องทำกาแฟล่ามาซอโคในตัวห้อง นั่งเล่นมาพร้อมทีวี แอล อี ดี ขนาด หกสิบห้า นิ้วความละเอียด แปด เค พร้อมระบบเสียง Bowers Wilkins แบบรอบทิศทางระบบปรับอากาศแยกโซนควบคุมได้ทั้งจอสัมผัสและเสียง และทุกพื้นผิวตั้งแต่โซฟาไปจนถึงสุขภัณฑ์ออกแบบเฉพาะโดยทีมดีไซน์ของ Lamborghini ที่ SANTAGATA ห้องนอนด้านหลังหรูหราระดับโรงแรม หก ดาวเตียงขนาด King Size พร้อม memory foam หุ้มแคชเมียร์มีสกายไลท์เปิดอัตโนมัติในโหมดดูดาว และกระจกอัจฉริยะที่แสดงโค้ดฟิตเนส ด้วยระบบ เอ อาร์ ห้องน้ำมีฝักบัว rain shower พร้อมแสงบำบัดอารมณ์และชักโครกที่ทำความสะอาดตัวเองด้วยระบบ ยู วี แบบอัตโนมัติแล้ว ราคาหลัก เตรียมใจกันไว้ให้ดีครับ Lamborghini Motorhome ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ เก้าสิบห้า ล้านบาท และนั่นยังไม่รวมออปชั่นพิ เศษที่ลูกค้า วี ไอ พี มักจะเลือกเพิ่ม ซึ่งดันราคาขึ้นไปถึง สามจุดห้า ล้านดอลลาร์หรือมากกว่านั้น ได้ง่ายๆ และผลิตเพียงแค่ ยี่สิบห้า คันทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบหก นี้เท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในยานพาหนะที่หายากและ exclusive ที่สุดที่ Lamborghini เคยสร้างแล้ว มันเหมาะกับใคร ก็สำหรับคนที่มีทรัพย์ระดับมหาเศรษฐี ที่